นะครับ อันนี้คือบรรยากาศของ คิงคองเขาค้อนะครับ อยู่บนเขาค้อติดกับ ทุ่งกังหันลมครับ นี่บรรยากาศเสียค่าเข้าคนละสี่สิบบาทนะครับ ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กฟรีครับผม บรรยากาศดีมากเลย นี่ บรรยากาศ
นี่พี่ฟูต้องไปนั่งฝั่งนู้น มันมันไม่มีนี่น้ำเปียก
นี่บรรยากาศนะครับ
มันไม่มีอันนี้ลูก
นี่น้องกังฟูก็มาเที่ยวด้วยนะครับ น้องกังฟู
ฟูบ๊ายบายกล้องก่อน
น้องกังฟูมาเที่ยวด้วยเหรอครับ
ครับ
นี่น้องกังฟูก็มาเที่ยวด้วยนะครับ
ครับแม่แม่
น้องกังฟูก็มาเที่ยวด้วยครับ พี่เฟสก็มาด้วยนะครับนู่นพี่เฟสเล่นม้ากระดกอยู่ครับพี่เฟสเล่นม้ากระดกอยู่
ขึ้นไปนะขึ้นไปอะ ไม่ใช่ชง ไม่ใช่ชง ไป ไม่ใช่ชงก่อน
อ่ะรอดเลยรอดเลยรอดช้างช้างแม่มดเลย
นี่นี่นี่ทอดใต้ช้างยัง
เลยเลยรอดรอดใต้ช้างแม่มดเลย
นี่คุณ ครูนี่นี่
อ่ะเฮียเขารอดแล้วเฮียรอดแล้วเฮียเฟสรอดแล้ว
คุณแม่พารอดนี่ไง เดี๋ยวรอดแล้วรอดยัง เราอยากไปรอดที่เอ๊ะไม่เล่นค่ะ
แม่คุณแม่มา
เฮียเฟสรอดแล้ว อืม เฟสป้าถ่ายคลิปครับ
ครับ
อ้าวเฟสฟู
ป๊าครับเราไปที่พัก
นี่ครับบรรยากาศดีมาก
อืม
แต่ก็ความชันขึ้นเขามาก็ประมาณหกกิโลเมตรนะครับสูงชันพอสมควรเหมือนกัน แต่บรรยากาศดีมากนะครับ
เฮ้ยนี่กระโดดไม่ได้ค่ะ นี่นั่งนี่ไหมนั่งนี่ไหม
ขึ้นขึ้นทางนี้ ไปเพชรนะ พี่เพชรนะกอดกันเพชรดูดาสองพี่ดูดาสอง
หืม
ดูสองไป
หืม
อะไรนะครับอะไรนะ
ดูดาสอง
ไม่จับครับ
มันจะของคืออะไรนี้
ดูดาสองไป ไป ได้
อันนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะอันนี้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวมันหัก
กูไปเล่นอะไรกูไปเล่นชิงช้ากัน กูมาเล่นชิงช้ากัน ป้า ป้าเพชรป้า
มีปลาด้วยตัวนึง
นี่ครับ ข้างบนนั้นเป็นทีมรอนะครับทีมรอ <laughs> ทีมรอ
เพชร ป้าไปไหนอะ ไปไหนอะ
ไปแล้ว
ป้าไปไหนอะ ป้าป้าไปไหนอะ
ปลาคาร์ฟไปนู่นแล้ว มาเลยเนาะปลาคาร์ฟ
มีบันไดสวรรค์ด้วยนะครับ บันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์
เออนี่เลยสวยจริงนะ มันม่วงมากเลย นี่นี่นี่ถ่ายรูปไปตรงนี้ นี่ไงนี่ถ่ายกระดอกสีม่วงเนี่ยตรงนี้เอาคืน
ดอกสีม่วงเนาะ มันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
คุณแม่ไป คุณแม่ไป
แม่ปล่อยเลย
ถ่ายบ้างสิถ่ายคลิปอยู่เหรอ?